สดคาต้น หมู่บ้านเมื่อก่อนในสดคาเฉียง นะ อืม พี่น้องครับ อากาศร้อนๆเอาๆมาอยู่ใต้ห่มม่วงพอดี เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้ากินมันแซ่บเบิ่งในเพจโอ้ยเบิ่งแซง เบิ่งเต็มอยู่มีแต่บักม่วงพี่น้องบักหลายเลยพวกล่ะข้างบนพวกล่ะ นะครับ อยู่น้ำต้นแท้ๆของแท้เลยพี่น้องมามา มาลองเบิ่งคือเขาเจ้ามันก็จะเป็นแต่แซ่บพ่วงหลายพ่วงนี่พวกนี้พี่น้องนี่ง่ายจุดที่ย้อนแล้วมะม่วงหลายครับผมปีนี้ครับ ครับพี่น้องมามา อุ้ยเบิ่ง หลายเลยพี่น้องลมเย็นดีครับนี่เตรียมแก้วมาพร้อมเขาคือเฮ็ดเป็นแต่แซ่บแท้ซะเด้มันก็น่า อืม เนี่ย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 เอาจักหน่วยพอเพิ่นเพิ่นหลายโพดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลาดเลย ลาด กินส้มพี่น้องเฮ็ดแจ่ว เรียกว่าส้มมึงนะ อืม อืม ผมนัวแท้ สดคาต้น หมู่บ้านเมื่อก่อนในสดคาเฉียง นะ อืม ม่วงพันธุ์นี้มันสิบ่ค่อย นั่นไปเลยพี่น้อง สีส้มพอดี บ่สมจี๊ดนะครับ พันธุ์ ม่วงสามฤดูนะพี่น้อง อืม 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 นี่แหละ จุดใกล้เคียงนี่เด็ดออกพอดี เดี๋ยวจะพ่วงเพิ่นเพิ่นคือสิได้ หลายหน่วยเพิ่นหกเจ็ดหน่วยพี่น้อง เดี๋ยวเสียกมัดไว้ว่าหั่น มีเสียกยามันหัก นะมาพี่น้องนะ อืม โอ้ยนั่นนะ อืม อยู่ยั่ว อากาศร้อน แก่วินแดด พี่น้องเบิดเบิดน้ำ พอดีเด้อ อืม สุดตัวนั้นครับพี่น้องครับผม มาพี่น้องมาโอ้ย อืม อืม